เอ็ม บุษราคัมเฉลยแล้วปมคบโจอี้กาน่าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ใครที่เคยดูรายการชิงร้อยอาจจะเคยเห็นมุกที่หม่ำเท่งโหน่งแซวเอ็มบุตรสาวของหม่ำว่า เคยคบหากับโจอี้กาน่าตลกผิวสีชื่อดัง ซึ่งเรื่องนี้ทั้งสองฝ่ายก็ไม่เคยมีใคร ออกมาพูดจริงๆจังๆว่าเคยคบกันจริงหรือเปล่า โดยเอ็ม บุษราคัมเผยผ่านรายการถึงเรื่องราวความรักในชีวิตว่า ตนได้เจอกับคุณก๊อฟตอนไปเที่ยวกลางคืนที่ร้านหนึ่ง เพื่อนๆของก๊อฟบอกว่าโต๊ะนี้มีบุตรหม่ำนั่งอยู่ก๊อฟก็เลยมาชนแก้วด้วย แต่ชนกับคนอื่น ไม่ได้ชนกับเอ็มและชนกับเอ็มเป็นคนสุดท้าย ตอนแรกเอ็มก็มีคนที่คุยด้วยอยู่ 2-3 คนอยู่แล้ว อยากเปิดรับคนใหม่มาบ้าง และเอ็มยอมรับว่าก๊อฟตรงสเปค แต่มีอย่างเดียวที่ไม่ชอบคือ อายุน้อยกว่า แต่สุดท้ายก็ได้มาคุยกัน เมื่อถามว่าเอ็มเคยคบกับโจอี้กาน่าอย่างที่อำๆกันไหม เอ็มบอกว่าไม่เคย ไม่เคยกิ๊กกัน ในชิงร้อยโหน่งกับเท่งทำชีวิตเอ็มเสียศูนย์มาก ตอนนั้นเอ็มไปเรียนที่แคนาดา โหน่งอำว่าเอ็มท้อง และเท่งก็เสริมว่า ได้ข่าวว่าหม่ำมีบุตรสาวได้สามีเป็นคนผิวสี เรื่องดังมาก จนมีคนส่งข้อความมาถามเอ็มว่า เอ็มมีสามีเป็นคนผิวสีจริงหรือ อำจนภาพลักษณ์เป็นแบบนั้น ตอนนั้นเอ็มไม่ได้อะไร แต่ยอมรับว่ามันชักจะเกินไปแล้ว เพราะคนเชื่อกันจริงๆจังๆ ขนาดคุณตาของเอ็มยังมาบอกว่า ให้เท่งกับโหน่งค่อยๆพูด เพราะเดี๋ยวคนอื่นจะมองหลานไม่ดี หลานเป็นผู้หญิงไปพูดแบบนั้นได้อย่างไร เรื่องนี้ทำให้ตอนนั้นคนไทยไม่กล้ามาจีบด้วย เพราะคิดว่าเอ็มไปไกลมากแล้ว และเอ็มก็เคยบอกหม่ำว่าช่วยไปพูดกับเท่งและโหน่งให้หน่อยว่าให้หยุด เพราะชีวิตเอ็มพังมาก ผู้ชายไม่กล้าเข้าหา บางคนเข้ามาจีบและถามเลยคำถามแรกคือ เคยมีแฟนเป็นคนผิวสีจริงไหม แล้วบางคนไม่เชื่อ เพราะคิดว่าที่อำๆกันต้องมีมูล แต่เรื่องนี้ไม่มีมูลใดๆ อย่างไรก็ตาม เอ็มบอกว่าตนชอบคนผิวสี แบบคนที่ชอบนักร้อง เอ็มก็เคยคุยกับคนผิวสีอยู่ แต่ไปด้วยกันไม่ได้ และเขาก็ไม่ใช่สเปค แต่เป็นเพื่อนกันเยอะมาก อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเอ็ม บุษราคัมแต่งงานครองรักกันอย่างหวานชื่นกับก๊อฟกรวัตรสุวรัตนานนท์ และมีบุตรสาวที่น่ารักถึง2คนเป็นโซ่ทองคล้องใจอย่าง น้องนาฬิกา และน้องณเวลานั่นเอง